คือตัวนี้ลายดีจิทัมฟาร์มโมกำลังจะสักใส่แล้วเออไปไปยิ้มด้ยยิ้มด้วยยิ้มกูบให้มึงยิ้มหายใจกูยังกูสร้างหายใจนะกูยิ้มเองแดงเลยสังเกตแดงเลยแถวนี้นะดีจิทัมฟาร์มอ๋อผมรู้สึกว่าตื่นเต้นอย่างที่สุแล,สแล้วครับวันทีซักโดนนิดแรวครั้งแรกที่ได้ซักจริงๆจังๆแล้วนี่ เอาซักออนซักมันก็ได้ล็อกเก็ตออกอะดอกกวางอ่ะจักมือมันอ่ะมันจักห้ามือสี่มือห้ามือเขาเขาอาบน้า่ะอาบแล้วว่ะเอาอาบก็มันสีมเบ่ออกอ่ะเบาเบาเป็นกติอันที่แต่ซักมืออื่นไก่เฮ็ดเวีกอย่างบวกน้ได้ไหมเนาะได้เหมือนนะคอ๋อโอเคอยังไงนี่เอาไปก่อนเอา ไอจะเอาเข็มน้อยเข็มใหญ่ให้อ่ะนี่ใี้ซัก,ซกบเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดนี่แบบไหนมันโบกกระเที่ยอันนี้คือเบอร์ <c oughs> เจ็ดอ๋อเส้นเลียนเ <c oughs> ส้นแต่ว่าลงเส้นแล้วเบอร์สิทธาสุขห้อเลนปัดเงาสั่งซักเนื้อซีบเนาะหกภาพ ลายศิลปะอ๋ออันตัวนี้อนาคของน้องบุ้มมีสีอะ,ะมีแต่สีดำอัน่ะม่นักนี่ลงข้าวดำอ๋อข้าวดำถ้าซักลงสีก็ได้แต่มันมันลายจะเสีเอาใส่ข้าวดำสวยง,งามกว่าเนาะ ขาดํจังอะงามกว่าเนาะคือเข้มบึงแตเข้มแล้ก็สึกว่าสั่นเวยคือตัวนี้ลายดีจเจมพรมโลกกลังจะสใสเอินีปกติบ่ได้ักแด้นีผ่านมาอันพดแต่งใส่เอา วันนี้มาเจอของจริงเราเนี่ตืน่นเต้นรู้สึกตืนต่นเต้ยนนั่นเองเดี๋ยวมาร้องลงมาจะเป็นังได้อ๋ออันนี้กระเข็มอ่ะน,ออนั่นปลอกเข็มปลอกเข็มเข็มที่ลายยืซื้อมาสองพันเล่มโอ้เข็มนะเอาสั้นกับแต่ละคนก็ต้องตัวเข็มนหมน,น,นึ่งเล่มบอกอ๋อโอ้ครสองนง่นไป ใชว่าซักมีเลือดแต่อันนี้ว่าเข้มห้าซี่ห้าซิ่ห้า่ห้า่ไซเบอร์ละสามื่อมาสามเก็บสีส่เก็บโอ้ยอดยอดเลยนง,งานศิลปะใช่โอ้เอาแล้วสามเราวันนี้นะโอ้ยฝากอะไ์ก็แชร์ให้ดีเจเจีมฟ้ม่วเพอปจนกจให้กันด้วย เดี๋ยวนี้เอาแบบใส่ละเดี๋ยวนี้ละแบบอยู่ในเอิร์ทละเดี๋ยวนี้รถหฮาวเป็นแกะเขียนสีใส่เดี๋ยวลองมาเบิ้งน้ำกันที่เป็นทังไดเริ่มแล้วมั้ยน่ะอ๋อเอาละทุกทุกทนี่จะให้จ้องเบิ้ลงานหนึ่งพี่นะครับฮะกินกินเรื่องเนี้มาแต่บางสิน่อยนะอ๋อ นอนสักนอนปกตินอนนอนงอนวะบอกนอนัองก็นั่งดูตัวปกตินอนสักเอาเดียวนั่งสักออโอ้โหโอ๊ยออก้โอ้ ไปล้วเซ็มนึงแต่มันก็ค่อยเจ็บแต่ว่ารู้สึกมันตื่นเต้นหลายกว่าแฮะสู้สึกั็หัวใจมันเต้นอยู่เบื้องขวาเลยนี่ ທ uh, ີ່ຮ່ອງຮ້ອງบ่ໄດ້ອຸບຊຶກກະໄມ້ຢາກເດນະມັນເຖົ່າມາຂໍນອນອອກສັບນອນເອີນອນອອກຊ່າງຍັງນອນອອາະດວ มืออาชก็จะงมกเกียดจะมีหรอปะเออส่่งมุกเกียดจะมีหรอเราไปเติมเนาะไมเก็สั่งมือเชนี่กูจะใส่อะไรอะฮกูจะใส่อะไรวะสักอะไร้าวเสียบขสาวเข็มน้อยเข็มใหญ่เข็มใหญ่มัเนาะเข็มน้อยมสงสันี่สักอะไรอย่างอสักลิงอยู่นี่มกินกล้วยเจ็บ เจ็บ่ะไม่เจ็บสบายเทุกให้มึงทามโพกับแม่มึงแหละเอาคุสัมภาษณ์ได้เนี่ยกูม่ได้ถามมึงว่าให้ไปหู้นะมึงมึงคิดมึงคิดจะได้มึงจิงมาซักนี่เท่ะเแบบจริงไดยใจมักใจมักเหม็นบวชซักก่อนเลใส่ยันเลยนด้ได้ซีวัดเท่าอื่นเนาะเนี่นะแย่จริงเลยตัวนี้เนี่ยนั่งแล้วอัปเดต พอแล้วชักสนีเอิอนถ่ายสนีนะอ่าวทายไว้จรมงไหมง่อยโอเคเดี๋ยวมึงถ่ายมันก็เงี้ยชื่อๆดูมึงกล้องอยู่ก่อ,อเนเงี้ยนอนๆน่ะเงี้ยนอนมึงถ้นาแจ๋เงี้ยนอนเออนอนอื่นดีขึ้นขึ้นมาได้ไอือชักสนีเป็นอะไรปะลิงนะลิงอ่ะชักลิงยังอยังวะกินกล้วยเ <laughs> ออกล้วยใจเด้อซับ อเออเป็นไงนี่ศามึงป่ะก็ได้โมเสกนี่เศรามือเลยเนร้ามากเลยไม่น,นับมาเลยโอเค,อเ,คเดี๋ยวจักหน่อยเขาจะลืมเอาหนาเราุบเงาใสา่ได้เนาะเราจะเงาใสา่โอเคเดี๋ยวเรถาถ่ายที่ตามตอนเที่ยาลืมเงาก่อนเดี๋ยวนี่พอเวลาให้ก่อนเซคุบไลโอเคอเ,คเคดีย๋ยวนี้ก็แล้วไปขั้นตอนหนึ่งละ

กูมให้มึงยิ้มหายใจกูยังกูสร้างหายใจให้กูยิม้มอีกส่วนไหนเคยสักแต่ผู้หญิงนี่วันนี้ถึงผู้ชายสักส <c oughs> ิกเจี๊ยบกว่าเ okay, ว้ยโอเคตอนนี้ถือว่าเขาลืมเส้นมันแล้วเดี๋ยวเขาจะเติมเงาอันสักแั่ส้มอันฮะ มุขอพอมุขอยู่นี่นนนะนนก็ได้นะอยู่เขียบแล้วมุขแทกกันก็ได้สักลิงซิงนี่ไม่่ันอย่างว่าคุณรู้สึกวา่าแบบต่อไปคุณรู้สึกวา่าจะเจ็บหนักกว่านี้เพราะว่าเข็มมันหลายอันนะเพราะว่าเขาสักเป็นเงาอะนะนต้องเอาเข็มมันหลายลมันร่มเป็นเช็ดเป็นเงาออกมาแต่อันนี้ก็อย,อยังแบบ เดียวจะแตกเลย,ยบึงแดงเลยสังเกตแดงเลยแถวนี้นะอืมแดงเป็นเส้นเดี๋ยวนี้ก็ถือว่างานเดี๋ยวปัดมาสิงามมาไหนปัดเงามาบอ๋อบึงง่อไปลูกเข็มบึงเข็มดูคนหนาวแตกเลยนะ Ờ, xin thưa trong này. Okay. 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 <tôi> không <laughs> <laughs> biết nhanh sợ bài ú chết với xèo sắm mi này sợ bài ô tiệc là nhiều rồi <laughs> <laughs> เริ่มเห็นเงาแล้วเริ่มเห็นเงาแล้วโอเคก็ถือว่าเริ่มเป็นหู้เป็นหางแล้ววันนี้นะต้องเป็นห้อยต้อเป็นห้อยน้องเอฟซีไม่เข้าใจมากนัยเพราะว่าวันนี้เต้นนี่ต้องนุ่งเอวร้อยต้องเห็นลายนุ่งเลยบ้าแม่น่ะใส่เอวร้อยจับปากบ่อแม่น่ะเออวันนี้เนี่ยมีอันน่ึงแล้วนี่เลย

อ่าตอนนี้ก็อาทักไลก็ชิคิมนึงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวับกเพิ่มจะึดักคอมกันเอาเตืดูเตดูานขาอยดูจังดันนักการสบายกับเพื่อนปายมู้กันด้วย มันนีพอกับนี่เจียมฝ่ามอ,อีกแล้วอะ <c oughs> ถ้ากันเยอนบุ๋มใหม่ก็่ต้องฝืนบุ๋มอีวันเยอนกันนางล้มเจีย <c oughs> <c oughs> บแลวเจียบเจียบโอเคน่ารักองไรนี่น <c oughs> เร็ โอเคเดๆๆๆๆ okay, ี๋ยวนี้เขากบซักไปนั่นนึงละเจอว่ามหน้า่อยมาซักไม่อีกัวนี้แบบนี้พออดบม่ไหวแห้เจ็บเจอหน้าเดียวเขาจะซักเต็มคือตัวนี้อืมตดวนี้พักโฆษณกาก่อนเดี๋ยวเราทาทิ่ต่างันต่อไปไปอัปเดตไปทีละน้อยอ,อ๋อ